ณ เขาวงกตลึกลับพระธุดงค์นั่งสมาธิแน่วแน่พลันนิมิตปรากฏวัดปราสาทในอดีตอันรุ่งโรจน์ถูกพิโรธแห่งธรรมชาติ
พระธุดงค์ในขณะจำวัน นั่งสมาธินิมิตเห็นวัดประทกำลังจะจมดิ่งใต้พิภพเนื่องจากเกิดแผ่นดินไหวเหตุการณ์น่ากลัว สิ่งมีชีวิตและเหล่าพูดผีปีศาจรวมทั้งผีหัวขาดไร้ที่อยู่อาศัย ด้วยความรุนแรงของแผ่นดินไหวความแรงถึง เก้าจุดศูนย์ ริกเตอร์ แผ่นดินถึงกับแยกออกจากกันวัดปราสาทเอ็นอิงพร้อมที่ล้มจมหลายไปใต้บาดาลได้ในพริบตา เหล่าวิญญาณผีหัวขาดทั้งหลายรวมทั้งชาวบ้านกลางป่าเล็กๆแห่งนี้แทบจะไม่มีที่อยู่อาศัยผีหัวขาดกลายเป็นผีเร่ร่อนไร้ที่อยู่พวกมันจึงอาศัยอยู่กับต้นไม้ไปวันๆอย่างไร้ความสุข แต่ด้วยบุญบารมีและเป็นสถานที่ศักดิ์ของแห่งนี้จึงมีเทพแห่งเขาวงกตได้เห็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นจึงเนรมิตร่างตัวเองเป็นงูใหญ่พร้อมกับเหล่าผีหวดในการดึงวัดปราสาทขึ้นจากร่องแผ่นดินแยกได้สำเร็จเหล่าผีหัวขาดพากันดีใจที่มีที่อยู่อาศัยและพวกมันได้สร้างความดีให้กับวัดปราสาทอีกครั้งในอดีตจึงทำให้เหล่าผีหัวขาดมีความรักและหวงแหนวัดแห่งนี้มากหากใครคิดจะรื้อหรือมาลำลายพวกมันพร้อมที่ต่อสู้ปกป้องวัดปราสาทแห่งนี้